อะไรกันครับเนี่ยมามุกเดิมอีกแล้วล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเขมรได้ออกมาแถลงข่าวด่วนเลยนะครับว่าไอ้ที่สื่อเกาหลีบอกว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนมีแต่โจรมีแต่ขโมยมีแต่การลักพาตัวทั้งหมดที่สื่อเกาหลีบอกมันเป็นข่าวปลอมทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เคยเกิดขึ้นที่กัมพูชาเอากับเขาสิครับก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนจี๋ในโลกโซเชียลของคนเขมรเขาอยู่เลยนะครับแต่ว่าต้องขอเท้าความไว้นิดนึงนะเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเย็นๆอยู่ดีๆสื่อเกาหลีก็ได้เหมือนกับทิ้งระเบิดลูกโตเอาไว้ที่กัมพูชาเนื่องจากว่ามีสื่อเบอร์หนึ่งของเกาหลีใต้อย่าง เค บี เอส ได้มีการลงข่าวว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยกัมพูชาถือว่าเป็นประเทศที่อันตรายมากๆห้ามคนเกาหลีไปเที่ยวที่นั่นโดยเด็ดขาดเพราะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการส่งเสริมให้คนเกาหลีเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่กัมพูชาแต่หลังจากที่มีคนเกาหลีเดินทางไปที่นั่นและพอกลับมาที่ประเทศหลายๆคนก็พูดไปเสียงเดียวกันนะครับว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่น่าเที่ยวทั้งเมืองมีแต่โจรมีแต่ขโมยเต็มไปหมดขอทานก็มีเยอะเต็มไปหมดแล้วก็แก๊งอาชญากรคนเกาหลีเนี่ยมีการถูกโดนจับไปลักพาตัวด้วยนะครับปัจจุบันนี้ก็มีมากกว่าร้อยคดีแล้วนะมีทั้งที่ช่วยได้แล้วก็ช่วยไม่ได้จึงออกมาเตือนให้ประชาชนทุกๆคนตัดสินใจอย่าไปเที่ยวที่กัมพูชาอีกต่อไปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สื่อโซเชียลของทั้งเกาหลีใต้แล้วก็กัมพูชาร้อนฉ่าขึ้นในทันทีนะครับฝั่งคนเกาหลีใต้ก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าจริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยคนไทยหรือว่าคนในฝั่งอาเซียนก็มีการเตือนอยู่บ่อยครั้งแล้วแต่ด้วยว่าที่เกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆและมั่นใจในตัวเองสูงก็เลยไม่เชื่อข่าวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เลยมีการรณรงค์ให้คนเกาหลีใต้เนี่ยลองไปเที่ยวที่กัมพูชาดูบ้างอันนี้หมายถึงในก่อนหน้านี้นะแต่หลังจากที่ไปแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือทุกคนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเอาซะเลยแล้วก็พูดบอกต่อๆกันมาเหมือนๆกันว่าอย่าลิไปเที่ยวที่นั่นส่วนสื่อของเขมรอันนี้คือหนักเลยนะครับพวกเขาออกมาโอดครวญกันทั้งประเทศประมาณว่าโอ้โหสื่อเกาหลีทำข่าวแบบนี้ไม่เห็นอกเห็นใจคนเขมรเลยทำข่าวแบบนี้นักท่องเที่ยวที่ไหนจะตัดสินใจมาเที่ยวที่นี่อีกล่ะแล้วทำข่าวแบบนี้เนี่ยไม่กลัวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันจะสั่นคลอนบ้างเลยเหรอทำอะไรทำไมไม่คิดถึงหน้าตาของประเทศกัมพูชาบ้างอะไรโน่นนี่นั่นซึ่งทว่าล่าสุดนะครับสงสัยเรื่องนี้มันจะถูกให้ความสนใจจากสังคมเขมรเป็นอย่างมากเพราะขนาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของเขมรคนที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นตำรวจของเขมรเนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ในทันทีนะครับแต่สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยน้าได้ยินตอนแรกนี่ถึงกับเกาหัวแกกๆเลยนะโดยสิ่งที่เขาพล่ามออกมาจากปากเนี่ยอย่างแรกคือเขาบอกว่าสื่อเกาหลีเอาข่าวปลอมไปลงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแก๊งอาชญากรหรือว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นความรุนแรงในกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสื่อเกาหลีใต้ถึงเอาข่าวปลอมมาเผยแพร่แบบนี้โดยเฉพาะไอ้เรื่องเกี่ยวกับคดีลักพาตัวอะไรแบบนี้มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นโดยเด็ดขาด แถมได้มีการอ้างด้วยนะครับว่าการที่เขาออกมาแถลงข่าวในครั้งนี้เนี่ยได้รับคำสั่งโดยตรงต่อมาอีกทีจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ซึ่งนายฮุนมาเน็ตเขาไม่นิ่งนอนใจกับเรื่องเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าตาของประเทศกัมพูชา แล้วเขาก็ได้ยกตัวอย่างคดีคดีหนึ่งขึ้นมานะครับเขาบอกว่าในก่อนหน้านี้เคยมีคนเกาหลีใต้ไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องการถูกรีดไถอะไรแบบนี้ แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงสถานที่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะติดต่อหาผู้เสียหายได้เจ้าหน้าที่เขมรก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องคดีลักพาตัวอะไรแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คดีลักพาตัวคดีใหญ่แบบนี้จะเกิดขึ้นภายในประเทศกัมพูชา ยิ่งลักพาตัวชาวต่างชาติด้วยแล้วเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยแล้วก็ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ สื่อจากเกาหลีใต้ออกมาเผยแพร่ในครั้งนี้มันไม่มีความจริงเลยสักอย่างยืนยันด้วยเกียรติและหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาซะอย่างนั้นโอ้โหเล่นใหญ่เล่นโตกันเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องนี้เนี่ยสงสัยมันจะเป็นดราม่าไปอีกหลายๆวันเพราะคนเกาหลีในตอนนี้พวกเขาก็ให้ความสนใจกับข่าวนี้มากๆแล้วยิ่งสื่อของเขมรรวมถึงคนใหญ่คนโตของเขมรด้วยเนี่ยดันออกมาบอกว่าข่าวนี้มันไม่เป็นความจริงเกาหลีใต้ก็คงจะยิ่งขุดเรื่องนี้ออกมาแฉให้มันยับกว่านี้มากกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะขนาดมีคลิปยืนยันว่ามีการถูกรีดไถจริงๆมีการเรียกค่าไถ่ที่กัมพูชาจริงๆคนใหญ่คนโตของเขมรยังออกมาลอยหน้าลอยตาบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมซะอย่างนั้น สงสัยจะต้องหาหลักฐานที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับเพราะสื่อเกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาหักหน้าพวกเขาเหมือนกันก็คงจะต้องตามข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติของเขมรเนี่ยบอกว่าที่กัมพูชานั้นมันไม่ได้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนและไม่เคยมีคดีลักพาตัวเลยแม้แต่คดีเดียวพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าถ้าเรายืนยันชัดเจนว่าไม่เคยมีคดีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นที่กัมพูชาจริงๆแล้วจะรีรออะไรล่ะรัฐบาลกัมพูชาควรจะส่งจดหมายไปตักเตือนรัฐบาลเกาหลีให้พวกเขาออกมาขอโทษเราอย่างเป็นทางการคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาข่าวอย่างสกายนิวเป็นข่าวของอังกฤษ ยังออกมาบอกเลยว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อันตรายภายในสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีสื่อต่างประเทศรายงานข่าวเหมือนกันว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อันตรายสรุปแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อเกาหลีใต้ทำให้เราต้องอับอายเราต้องฟ้องพวกเขาถ้าหากมันไม่ใช่เรื่องจริงพวกเขาจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พวกเขาทำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสรุปแล้วคือกัมพูชาไม่มีโจรในประเทศเลยใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศเกาหลีก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกประเทศก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีคนเกาหลีใต้บางคนมาติดเกมคาสิโนที่กัมพูชาแล้วบางคนก็ไม่มีเงินจัดจ่ายหรือบางคนก็ต้องหมดตัวกับคาสิโนแล้วพอพวกเขากลับไปที่ประเทศของพวกเขาพวกเขาก็ดันบอกว่าพวกเขาโดนขูดรีด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเรื่องนี้มันไม่จริงเราต้องส่งจดหมายไปตักเตือนพวกเขาที่สถานทูตเกาหลีใต้ให้พวกเขาออกมารับผิดชอบและขอโทษเราอย่างเป็นทางการ เพราะข่าวที่พวกเขาลงมันสร้างความเสียหายให้กับประเทศได้มากมายมหาศาลกว่าที่ทุกคนคิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวนะ สื่อ เค บี เอส ของเกาหลีนี่คือสื่อใหญ่ของประเทศเขาเลยนะ คิดว่าสื่อของพวกเขาจะลงข่าวปลอมเหมือนกับประเทศกัมพูชาของเราเหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่ข่าวแบบนี้นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมา action เร็วเชียว หรือคุณกลัวความผิดว่ามันจะถูกเปิดเผยมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่ได้ประชดนะ ผมเชื่อจริงๆว่ากัมพูชาไม่มีแก๊งอาชญากร เฮ้อ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบางทีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็น่าจะรับกับความจริงที่มันเกิดขึ้นบ้าง ไม่งั้นประเทศจะพัฒนาได้อย่างไร ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นก็บอกว่าข่าวปลอมข่าวลวง ซึ่งเราเราก็รู้กันอยู่ว่ามันปลอมหรือว่ามันจริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าช่วงนี้ถือว่าแปลกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน เกาหลีใต้ หรือว่าอังกฤษลงข่าวไปในทิศทางเดียวกันคือไม่อยากจะให้คนของพวกเขามาเหยียบที่กัมพูชา แล้วมักจะบอกเหมือนกันว่ากัมพูชามีแต่แก๊งอาชญากรเยอะแยะเต็มไปหมดในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเกาหลีใต้ออกข่าวผิด คุณสามารถยื่นคำร้องต่อศาลระหว่างประเทศได้ เพราะมันทำให้กัมพูชานั้นเสื่อมเสียเกียรติของคนทั้งประเทศ ในตอนนี้เราต้องการที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติให้เข้ามาในประเทศ แต่ถ้าหากเป็นแบบนี้คงจะยาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องฟ้องเขาไม่ให้เขานั้นเห่าเหมือนหมาอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าได้โปรดเถอะตำรวจของเขมรเรียนรู้ที่จะรับความจริงบ้าง ไม่ใช่ปฏิเสธอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคนเกาหลีใต้ถึงต้องแต่งเรื่องโจมตีคนเขมรแบบนี้ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็จะมีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อนะ แต่สำหรับน้าหัวงอกเนี่ยน้าไม่เชื่อนะครับว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่เคยมีคดีลักพาตัวเลยแม้แต่คดีเดียวนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าคำนี้จะออกมาจากปาก คนที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นตำรวจของคนเขมรเขานะครับ โอ้ my god แล้วอย่างนี้ประเทศจะเจริญได้ไงล่ะครับเนี่ย ถ้าหากต่างชาติอุตส่าห์แฉเรื่องภายในประเทศแล้ว ยังไม่ยอมรับกันแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าประเทศคงจะเจริญได้ยากมากๆ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้ แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันแล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ